ตุ๋นขาหมูซี่โครงอ่อนผักกาดดอง สูตรนี้น้ำซุปใสๆ ซี่โครงเปื่อยๆกระเทาะออกมาจากกระดูกร่อนๆอย่างนี้เลย ขาหมูนุ่มๆฉ่ำๆละลายในปากปะเรามาลงมือทำด้วยกันค่ะ ในคลิป Kruabaanbiz ใช้ขาหมูกับซี่โครงอ่อนรวมกันประมาณ 1 กิโลกรัมนะนำเขามาลวกในน้ำเดือดประมาณสัก 3-4 นาที แล้วนำเขาไปล้างน้ำให้สะอาดดีเลยค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปสักประมาณ 1,500 ml แล้วก็ใส่รากผักชีล้างสะอาดลงไปประมาณสัก 2-3 ราก นำขาหมูกับซี่โครงที่เราลวกไว้ใส่ลงไปเลย ใส่ผักกาดดองประมาณ 400 กรัมนะนำไปล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ เห็ดหอมนำไปแช่น้ำให้เขาอ่อนก่อนนะ แล้วเราก็จะมาตัดให้เขาพอดีคำ ปรุงรสด้วยน้ำตาลกรวด ซุปก้อนหมู ผงปรุงรสหมู เกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ช้อนฟองออกทิ้งให้หมดเลยจนกว่าน้ำซุปของเราจะใสดี แล้วเราก็จะปิดฝาตุ๋นเขาประมาณ 1 ชั่วโมงเลยนะ ใช้ไฟกลาง ตุ๋นเขาไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตุ๋นขาหมูกับซี่โครงครบเวลาแล้ว 1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วก็จะได้ขาหมูกับซี่โครงที่เปื่อยๆนุ่มๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะซี่โครงของเราเปื่อยได้ที่พอดีเลยปะเราปิดไฟแล้วก็ไปตักเสิร์ฟกันเลยจ้า ตุ๋นขาหมูซี่โครงอ่อนผักกาดดองของ Kruabaanbiz พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะได้น้ำซุปออกมากลมกล่อมอร่อยอย่างนี้เลย ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดูนะ ถ้าใครจดสูตรไม่ทันก็สามารถแชร์ไปดูได้ แล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ